สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับวายอีกแล้วนะคะวันนี้ที่เห็นหน้าสดหัวฟูนะคะวันนี้จะมาทำสีผมใหม่ค่ะซึ่งตอนนี้สีผมเนี่ยอันเก่าเนี่ยคือไม่ได้ทำอะไรมาหลายเดือนมากๆแล้วเพราะว่าต้องการที่จะพักผมที่มันฟอกใช่ไหมคะตรงนี้มันฟอกที่เห็นสีประหลาดประหลาดมาตลอดปีอย่างนี้ก็ไล่ตรงที่ฟอกที่ฟอกเนี่ยลงมาถึงแค่ปลายๆแหละคือเราต้องการจะตัดทิ้งอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้สภาพผมคือข้างบนคือโคนดำมากเพราะว่าไม่ทำอะไรมานานแล้วตรงนี้ก็เป็นสีที่แบบเหมือนทำสีน้ำตาลปกติเอาไว้นะแล้วก็ปลายนี่ก็ยังเป็นที่ฟอกอยู่ซึ่งมันก็เลยเป็นสภาพเนี้ยคือถ้าสระผมแล้วไม่ได้ดรายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งปลายมันแบบช็อตจนไม่รู้จะยังไงแล้วนะคือต้องตัดทิ้งทีนี้ก่อนที่จะตัดทิ้งตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะทำสีก่อนยังไม่อยากผมสั้นนะคะก็เลยจะทำให้มันสีเรียบเสมอกันก็จะใช้เป็นสีกล่องวันนี้นะคะก็ซื้อมาเป็นสี Berry ash แบบนี้นะคะซึ่งเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าเป็นน้ำตาลแบบอมเทาเบาๆนะซึ่งก็น่าจะสวยดีเพราะว่าปกติเคยใช้ยี่ห้อนี้แต่ว่าทำเป็นสีเทาแบบเทาดำเทาน้ำเงินอะไรอย่างนั้นนะอันนี้มันออกน้ำตาลซึ่งก็สวยนะน้ำตาลเทาก็คิดว่าน่าจะ ออกมาดีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าโคนดำจะเป็นยังไง ตรงสีธรรมดาน้ำตาลที่คนทั่วไปน่าจะผมสีประมาณนี้จะเป็นยังไงข้างในก็เป็นสีดำนะ แบบออกใหม่ไม่ทำอะไรเลยดูสิผมสิเดี๋ยวให้ดูว่าตอนที่อยู่นอกอันนี้คือไฟมันจะเหลืองนิดนึงมันเลยสีเอาจะดูแปลกๆแต่ว่าให้ดูเป็นสภาพผมนะคะตอนนี้คือสภาพผม before ที่ออกแดดสีธรรมชาติสีแดดอะไรประมาณนี้นะก็จะสีเป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว มาดูกันว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเราก็ทำตามวิธีนะแล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะพร้อมที่จะปั๊มแล้วนะคะผมเราก็แบ่ง ให้มันสามารถทำได้นะแล้วก็หวีนิดนึงตอนนี้หวีแล้วมันก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะอ่ะเริ่มเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็พักผม ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปสระผมล้างออกแล้วก็ใส่เป็นทรีทเมนต์ที่เขาให้มานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับการทำสีผมนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าโคนผมจะเป็นสีน้ำตาลทองซะอย่างนั้นทั้งที่มันดำนะ โคนมันเคยดำนะจาก before นะคะ ส่วนตรงที่เป็นสีทองทั้งหมดจะกลายเป็นสีเทาค่ะ เก๋มากแต่ว่ามันไม่ได้เทาแบบ มันไม่ได้เทาอมน้ำเงินด้วยนะ มันเป็นเทาที่ชอบเลยอะเทาแบบ เฮ้ยสวยอะคือพื้นผมอย่างที่เห็นก็คือเป็นผมฟอกที่ออกทองๆขาวๆนะคะ แล้วลงเป็นตัว ทิ้งกล่องไปแล้วอะ <laughs> สี Berry ash นะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็นั่นแหละออกมาแล้วเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสระผมไปแค่ครั้งเดียวมันอาจจะยังเห็นสีที่สวยงามนะคะซึ่งแน่นอนว่าการเป็นสีเทานะคะ มันจะเป็นอะไรที่สีหลุดง่ายมาก ไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยมันไม่ติดมันไม่ดี มันไม่ใช่มันไม่ดีสีเทาทุกสีบนโลกไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ มันติด ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องฟอกผมก่อนทำค่ะ สังเกตว่าผมตรงที่เป็นสีฟอกเนี่ย จะกลายเป็นไฮไลท์สีเทาทั้งหมดเลย ซึ่ง happy มากๆนะคะ ไอ้ตรงที่ดูเหมือนผมเสียมากๆตรงปลายผมมันก็กลายเป็นสีเทาอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ตอนมาทำอ่ะมันเป็นสีแสงในห้องน้ำซึ่งค่อนข้างที่จะเหลืองอาจจะสีเพี้ยนๆบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเทียบกับวิดีโอที่ผ่านๆมาสัก1-2วิดีโอที่ย้อนหลังไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมว่าจะออก แดงแดงทองทองนะ แต่ว่าตอนนี้นะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนโคนที่เป็นสีดำแบบขึ้นใหม่เลย ช่วงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ได้ฟอกผม มันก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาลแน่นอนแบบนี้ไม่มีทางออกเทานะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ฟอกผมจะมีความเทาเกิดขึ้น ถึงจะไม่ได้ฟอกจนขาวก็ได้ผมที่เทาเข้มๆแบบนี้นะคะ ง่ายมากทำเองได้เลย ถ้าเราแบบว่ามีการฟอกผมด้วยผลิตภัณฑ์ฟอกผมถ้าทำเองได้นะ แล้วก็เอานี้ใส่ลงไปนี่คือได้สีแบบ ออกมาโอเคนะคะ ตรงนี้ของวาเนี่ยที่ทำก็เพราะว่าปลายผมมันค่อนข้างที่จะเสียมากแล้วอยากจะตัดไล่ทิ้งออกไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือ รอวันตัดนั่นแหละให้มันยาวพอ แล้วพอจะทำปุ๊บก็รู้สึกว่าเสียดายผมสีเนี้ยมันสามารถทำผมสีเทาอย่างนี้ได้ก็เลยลองเอาสีเทาที่สามารถทำเองได้มาใส่นะมันก็ออกเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะสำหรับสีที่ออกแดดนะ มันก็ไม่ได้แบบ เทาจัดหรืออะไรมากก็อาจจะสีอ่อนกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสีไฟที่ว่า เคยถ่ายวิดีโอเก่าๆมาแล้วก็เลยถ่ายไฟนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันเทียบกันแล้วมันเป็นยังไงเนาะ นี่ก็เป็นสภาพผมที่ไม่ได้ไปไดที่ร้านก็อาจจะดูแบบฟูๆหยองๆแปลกๆด้านๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไดที่ร้านปล่อยให้มันแห้งแล้วก็หวีๆไดแบบให้มันแห้งเฉยๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่ทำสีผมแล้วอยากให้ลองตัวไหนอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ